สวัสดีทุกคนทางบ้านค่ะ เจอกันกับเลกันแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ กับคลิปพาชม stock รถทั้งร้านประจำเดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเดือนนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่สวยๆ น่าใช้เพียบเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูว่ามีคันไหนอะไรยังไงบ้าง ยี่ห้อยังไงบ้าง แต่ละคันราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ เงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ แล้วก็คือบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะมีโปรโมชั่นมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โอเคค่ะ ไม่รอช้านะคะ จะมีคันไหนที่ถูกใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มพาชมจากรถที่มี stock เยอะที่สุดในร้านตอนนี้นะคะ ก็คือรถกระบะแคปนะคะ ตอนนี้มีให้คุณลูกค้าเลือกเกือบ สิบ คันเลยนะคะ และ stock ที่เราลงมานะคะ คือรถกระบะตอนเดียวและรถกระบะสี่ประตูค่ะ มีให้เลือกเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ อีซูซุ โตโยต้า นิสสัน ฟอร์ดนะคะ รถสวยราคาน่ารักจับต้องได้ทุกคันแน่นอนค่ะ ไม่รอช้านะคะ มาเริ่มดูคันแรกกันเลยค่ะ คันสีส้มด้านหน้านี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถ อีซูซุ All New D-Max Cab นะคะ Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ มาปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นกระบะแคปรุ่นใหม่นะคะ ไม่น้อยตัวสูงนะคะ มาสีหายากนะคะ มาสีส้ม สีสันสดใสรับรองว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ แต่งแม็กให้พร้อมใช้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาในราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เหลือผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรถกระบะแคปรีโวตัวสูงนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกค่ะ รถใหม่นะคะ ไม่เพียง สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะ คันนี้น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้ค่ะ สนนราคาอยู่เพียง สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เหลือผ่อนต่อเดือนแค่ แปดพันหกร้อย บาทค่ะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเงื่อนไขไม่ยุ่งยากค่ะ ต่อมาคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เป็น New Navara เอ็น พี สามร้อย King Cab สองจุดห้า เอส แอล ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็น Navara ตัวโฉมปัจจุบันเลยนะคะ มาสีเทาแลมโบนะคะ สีนี้เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ มาในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เหลือผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย บาทตลอดสัญญาค่ะ เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ถัดมานะคะ เป็นรถกระบะแคปนิสสันเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เป็นนิสสัน เอ็น พี สามร้อย King Cab เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล เกียร์ธรรมดานะคะ มาปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้แต่งให้ครบครบรอบคันนะคะ อ่า แม็กใหม่ให้เลย สี่ข้างกันไปเลยนะคะ คันนี้มาในราคาเพียง สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ หกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ ใครที่หารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ดาวน้อยผ่อนสบายแนะนำคันนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ คันนี้เป็นรถนิสสัน New Navara เอ็น พี สามร้อย King Cab สองจุดห้า เอส แอล นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สอง พันยี่สิบสอง ค่ะ ปีใหม่มากๆนะคะ นี้มาสีขาวสวยๆเลยค่ะ มาในราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญาค่ะสำหรับ New Nissan นะคะ รุ่นนี้ที่ร้านเรานะคะ มีให้เลือก สอง คันนะคะ มีสีเทาคันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็สีขาวคันนี้นะ ชอบหรือถูกใจคันไหนนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นคิวของรถกระบะแคปรีโวตัวเตี้ยค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยๆ เดิมๆ นะคะ ใครชอบแบบเดิมๆ นะคะ และเป็นแฟนคลับรีโวแนะนำคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะ จากราคาหน้ารถอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทตลอดสัญญานะคะ คันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ ถัดมานะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก ค่ะ โหลดเตี้ยใส่แม็กให้หล่อๆเลยนะคะ คันนี้เอาใจสายซิ่งกันไปเลยสำหรับคันนี้เป็นโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะ จากราคาหน้ารถอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เหลือผ่อนเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ รีโวแคปของเรานะคะ สองคันนี้ขายราคาเดียวกันเลยนะคะ แบบเดิมๆก็มีแบบแต่งก็มีชอบแบบไหนทักมาได้เลยค่ะ ต่อมามาดูรถ Isuzu กันบ้างค่ะ เป็น Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล เกียร์ธรรมดาปี สองพันแปด ค่ะ เป็นรถกระบะแคปนะคะ ภายในได้เป็นกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะคะ ด้านนอกนะคะ มีแต่งแม็กใหม่บันไดข้างซ้ายขวาให้แล้วนะคะ มาในราคาที่สบายกระเป๋ามากนะคะ คันนี้ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ระยะเวลาก็คือแค่ หก ปีเท่านั้นนะคะ แถมคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ มาดูคันสุดท้ายของ stock รถกระบะแคปกันบ้างค่ะ คันนี้เป็นรถ Ford Ranger Open Cab นะคะ แคปเปิดได้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล ปี สองพันหก นะคะ ภายในนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ซ้ายขวานะคะ พวงมาลัย power นะคะ ด้านหลังสามารถเปิดได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกภายในกว้างขวางนะคะ มาในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ซื้อสดลดได้ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ อ่า ฟรีค่าบริการทุกอย่างค่ะ ต่อมามาเริ่มดู stock รถกระบะตอนเดียวกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวเอาไว้ใช้งานนะคะ มาที่ร้านเราได้รถกลับบ้านแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคากันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่คันแรกกันเลยนะคะ สีเขียวด้านหน้านี่เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถกระบะตอนเดียวเพลาลอยนะคะ All New Isuzu D-Max นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้มีเพลาลอยนะคะ เสริมแม็กให้แล้วเรียบร้อยพร้อมบรรทุกนะคะ มาในราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาจะเป็น stock รถกระบะตอนเดียวที่มีให้เลือกเยอะที่สุดในร้านนะคะ ก็คือรถ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก ค่ะ เหลือเพียงแค่ สาม คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ สีขาวล้วนเลย ขออนุญาตขายราคาเดียวกันค่ะ ก็คือราคา สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ หกพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาค่ะ เกษตรกรพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่กำลังมองหาหารถเอาไว้ขนของนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ
มาดูรถกระบะสี่ประตูกันบ้างค่ะ เหลือ หนึ่ง คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger Wildtrak สี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันเก้า ค่ะ ได้เกียร์ออโต้ขับสบายนะคะ แถมยังผ่อนสบายอีกด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนต่อเดือนไปแค่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทตลอดสัญญาค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ แถมฟรีประกันภัยให้อีก หนึ่ง ปีเต็มอีกด้วยค่ะ ในกรณีจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ
คันถัดมาเป็นรถ Isuzu Vega นะคะ เกียร์ออโต้ โฟร์วีล สายลุยต้องถูกใจคันนี้ค่ะ มาเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ปี สองพันสอง นะคะ และมาในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันไหนนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ ไลน์ ของเรานะคะ แอส ไซ ห้าสามแปด เอฟ เอช ทู เอ็ม นะคะ หรือว่าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือว่าใครนะคะ อยากที่จะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ หรือว่าอยากที่จะเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนอุดรหนองคายนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ จุดสังเกตก็คืออยู่ตรงข้ามปั๊มปตทปั๊มแรกขาออกไปหนองคายเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย